สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับบรรยากาศการสูบปลานะครับ ดูโคลนนะครับโคลนยังลึกเลยนะครับ วันนี้ก็ทยอยเอาปลาขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ เราจะไปดูปลารวมกันนะว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ก็พากันจับแล้วนะครับ ผลงานก็ประมาณ7คนนะครับ นี่ครับมาดูบรรยากาศหนองนี้ปลาค่อนข้างจะเยอะนะครับ นี่ก็คือปลานิลนะครับแล้วก็ปลายี่สกนะครับที่จับมานะครับ นี่ก็คือปลานิลนะครับ
จับปลาหมดจ้าแล้วนี่จิเอ้ย ปลาวะนี่ มาจับ
เดี๋ยวเราไปดูปลารวมบางส่วนนะครับ ตอนนี้ก็ยังจับไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูปลารวมกันนะครับ ว่าได้มากน้อยแค่ไหนแล้วนะครับ ไปครับ
มาเลยเขาอ้วนตุ๊ปุ๊
นาง
กินอร่อยมันนั่นแหละ
คนนี้ให้ถือยกไปวางรถ
คนด่าสั่นตุ๊ปุ๊แน่เลย
เดี๋ยวจุดมาแล้ว
เอาทีนี้เอาไป
ก็ดูแต่
เมาแล้วใส่ทิ้งไว้นั่นแหละ
ปุดปุดหมดแล้ว
ก็ไปอีกรอบเด้อ เดี๋ยวไปอันนั้น
โอ้นี่น้อยกว่าเออได้สองตัว
ฝั่งตัวไหนมันก็ลุกค่อย
มีมาได้ไปดูคนเดียวตัวนี้
เมื่อกี้ก็คือปลารวมนะครับ แต่ยังไม่หมดทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ในสระก็ยังเหลือค่อนข้างจะเยอะนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ และกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เอาโยนให้ตัว เอาโยนก็ฟังดอกมันจะไว้ในน้ำดอก โอ้ย
ปลาเต้คือหาไม่เห็นเลย